สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเปิดผลงานละครเรื่องใหม่ของช่องวัน ที่เราจะได้รับชมกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคลิปนี้ก็จะรวมทั้งละครเย็น แล้วก็ละครหลังข่าวเลยนะคะ เพราะว่ามันมีไม่เยอะมากก็เลยนำมารวมกันอยู่ในคลิปเดียวกันไปเลย ซึ่งละครช่องวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขนทัพนักแสดงชั้นนำแถวหน้ามามากมายหลากหลายคน รวมถึงนักแสดงตัวท็อปๆของช่องเอง ก็จะมีเรื่องไหนบ้างก็ไปดูกันเลย แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้นะคะ เรานำข้อมูลเฉพาะในวันที่เรารู้ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดหลังจากคลิปนี้ลงไปแล้วช่องวันเนี่ยมีละครใหม่มาเพิ่ม แต่ในคลิปนี้ยังไม่มีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะยึดข้อมูลในวันที่เราทำคลิปเท่านั้น ถ้าช่องวันเปิดโผมาเพิ่ม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้าง ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่จะเริ่มออนแอร์ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ เรื่องวานวาสนา เรื่องนี้นำแสดงโดย เป้ยปานวาด เคลลี่ธนภัทร ทอยปฐมพงษ์ และนางเอกน้องใหม่ บิ้นสิรีธร จันทร์กลางใจ นำแสดงโดย ฟิล์มธนภัทร ประกบคู่อีกครั้งกับใบเฟิร์นอัญชสา เรื่องต่อมา สิเนหา สาหลี นำแสดงโดย ใบเฟิร์นพิมชนก ประกบคู่กับชอนจินดาโชติ เวลากามเทพ นำแสดงโดย ตีพลพัฒน์ ประกบคู่กับเฟิร์นนพจิรา กู้ภัยหัวใจสู้ นำแสดงโดย ตงตงกฤษกร ประกบคู่กับเบสลักวนี รักสุดท้ายของยายแม่มด นำแสดงโดย บีน้ำทิพย์ ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้อง เน้งสลัน เรื่องต่อมา ทายาทพันข้าวเหนียว นำแสดงโดย ไผ่พงศธร ประกบคู่กับต่ายอรไทย โนลาสะออน นำแสดงโดย ตูมตามยุทธนา ประกบคู่กับแนทอนิพร สายลุง นำแสดงโดย ป้องนวัด และแซมมี่คาเวล เรื่องต่อมา ใต้ล่า นำแสดงโดย ต่อธนภพ เพลงขวัญณัตยา เบน เลวิยานันท์ และไบร์ทนรภัทร เรื่องต่อมา พิษรักลอยอดีต นำแสดงโดย ไบร์ทนรภัทร มารีเบอร์เนอร์ และบีน้ำทิพย์ เรื่องต่อมา ดงดอกไม้ กับการรวมตัวของสี่นางเอก พิงกี้สาวิกา พิมพิมประภา เบนซ์ปุณยาพร และมิวลักนาลา ร่วมด้วยพระเอก พุทธพุทธิชัย บอดี้การ์ดหมอลำ นำแสดงโดย พลอยชลวิทย์ ประกบคู่กับแนทอนิพร หัวใจรักพิพักษ์เธอ นำแสดงโดย เคนภูมิภูมิ ประกบคู่กับวิววรรณรส เรื่องต่อมา ทองประกายแสด เรื่องนี้มีข่าวหลุดออกมาบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการ fitting หรือว่าเปิดกล้องถ่ายทำ รวมถึงรายชื่อนักแสดงที่มากกว่านี้ ซึ่งชัวร์ๆแล้วตอนนี้ว่านางเอกของเรื่องก็คือใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แล้วก็พระเอกของเธอที่มีข่าวหลุดออกมาก่อนหน้านี้ว่าเป็นเอียงสิทธากับก้าวจิรายุ แต่ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนอีกหรือเปล่า ก็รอติดตาม มาต่อกันที่เรื่องนี้ วิวาฟ้าแลบ เพิ่งเปิดโผกันแบบสดๆร้อนๆเลย ในขณะที่เราทำคลิปนี้อยู่นะคะ ดาราเดลี่เขาได้ลงข่าวเกี่ยวกับละครเรื่องใหม่ของช่องวัน โดยได้นักแสดงนำเป็นปุ๊กลุกฝนทิพย์ประกบคู่กับโตโน่ภาคิน และนี่ก็คือรายชื่อละครช่องวันทั้งหมดที่มีข่าวอยู่ตอนนี้นะคะ ขอย้ำอีกทีว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ในขณะที่เราทำคลิปอยู่ ก็ข้อมูลมีเท่าไหร่เราก็เอามาให้หมดแล้วนะคะ ถ้าหลังจากนี้ช่องวันเปิดเผยมาเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าเรื่องไหนไม่มีในคลิปนี้ก็แสดงว่าเปิดเผยที่หลังจากที่เราทำคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกกันด้วยนะคะ ว่าพวกคุณเนี่ยรอดูละครช่องวันเรื่องไหนอยู่ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ย เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย